เพื่อให้นครรัฐวาติกันมีสถานะเป็นรัฐอิสระ ที่แยกออกจากประเทศอิตาลี และเป็นที่ประทับของพระสันตะปาปาผู้นำสูงสุดของศาสนาคริสต์ นิกายโรมันคาทอลิก แต่จริงๆ แล้วประวัติศาสตร์ของพื้นที่นี้ยาวนานกว่านั้นมาก เพราะเคยเป็นที่ตั้งของมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ และเป็นศูนย์กลางของคริสตจักรตั้งแต่ยุคจักรวรรดิโรมันแล้ว ความสำคัญทางศาสนาและการเมืองของนครรัฐวาติกัน วาติกันไม่ได้เป็นแค่ประเทศแต่เป็นหัวใจของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกมีบทบาท ในการเผยแพร่คำสอน และศาสนกิจไปทั่วโลกรวมถึงเป็นแหล่งรวมงานศิลปะระดับโลกอย่างโบสถ์น้อยซิสทีน ที่มีภาพวาดเพดานโดยไมเคิลแองเจโล และจัตุรัสเซนต์ปีเตอร์อันอลังการ ในทางการเมืองนครรัฐวาติกันมีรูป แบบการปกครองเป็นระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ภายใต้ศาสนา โดยพระสันตะปาปาทรงดำรงตำแหน่ง ทั้งประมุขแห่งรัฐ และผู้นำศาสนาซึ่งแตกต่างจากประเทศอื่น ๆ อย่างสิ้นเชิง นครรัฐวาติกันทำไม